เรื่องของทางตำรวจนะครับ ก็จะมีการเพิ่มมาตรการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพิ่มมาตรการในการตรวจวัดแอลกอฮอล์
ด้วยความเร็วนะครับ แล้วก็รถเสียหลักตกคลองชนเกาะกลางนะครับ แล้วก็เสียชีวิตนะครับ โดยการท่านผู้การนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการปล่อยแถวทำความสะอาดล้างแล้วนะครับ กำชับไปส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการ กำชับนะครับให้ตำรวจนะครับ ที่ทำหน้าที่อยู่ทั้งเส้นแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะครับ ส่วนที่สองครับคือการตั้งจุดว43เส้นสายรองนะครับให้มากขึ้นนะครับ
การตรวจดูเราจังหวัดสรุปให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับทราบในเบื้องต้นครับ ใน
มีหน่วยงานไหนที่จะเสนอแนะอะไรครับทางสาธารณสุขมีไหมครับ
ในส่วนของ ขอเข้าภายในระเบียบวาระที่ 5 เลยนะครับ
ที่ไปตรวจงานไปตรวจจุดบริการประชาชนเมื่อวานไม่ยังไม่พบเหตุนะครับยังไม่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจก็ได้สังเกตเมื่อวานได้ออกตรวจทั้งวันนะครับ ปัญหาใหญ่ก็คือเส้น ก็ มีข้อสังเกตอีกนิดหนึ่งก็คือรถตู้บรรทุกนะครับและรถนั้น เป็นหลักฐานชิ้นแรกที่จะตรวจว่าคนขับรถนั้นทำงานเกิน จะ ไม่สาธิตจะตรวจให้ดูในเรื่องของมาตรการตรวจรถตู้ ขับรถ
ครับ ในขณะนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากกว่าปีที่แล้ว ปีนี้ก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่นะในจุดตรวจทั้งหมดเนี่ยนะครับ140 แห่งเนี่ยนะครับว่าให้ออกมาปฏิบัติหน้าที่ ไม่ใช่เพียงแต่อยู่ในเต็นท์ปฏิบัติงานนะครับให้ออกมาดูแล จัดสายตรวจนะครับเปิดไฟกระพริบเพื่อที่ให้ประชาชนนั้นเป็นที่สังเกตว่ามีการจราจรค่อนข้างมากนะครับมีการใช้รถใช้ถนนค่อนข้างหนาแน่นก็จะได้ใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้น ก็ฝากทุกท่านนะครับ ปีนี้รถมากจริงๆนะครับ แล้วก็อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นบ่อย ก็อยากให้ทุกท่านนั้นใช้ความระมัดระวัง เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ